Let the show begin. ตัวใหม่ อุปกรณ์ที่ไม่ดี โอ้ กูกลับไปแปลภาษาอังกฤษดีกว่า อุ้ยอันนั้น skin ใหม่แล้วนะ ทีเล่นเกมนี้ก็คือแม่งถ้าเกิดเราเป็น Survival มันจะให้กูซุ่มการ์ด แล้วจะมีสอง skill ให้ใช้ ซึ่งเราเอาอันไหนดี อ่า โอ้ กูไม่ชอบท่าเต้นเนี้ย อยากเต้นแบบไอ้ตุ้งติ้ง อุ้ย อีด่านนี้มันอันตราย ทำไมฆาตกรมันไม่ทำแหว อุ๊ย โบนัส เอ้ย อัปเดตใหม่ อันนี้ไม่เคยเห็น สแกน Evil Scary คืออะไรวะ ปีศาจที่น่ากลัว ไหนมี perk อะไร บางทีบาง อะไรการปิดบังความกลัว อู้อ่านไม่ออก อู้ อันนี้ perk ดี ไว้ต่อยผี อื้อ กูรู้แล้ว อะไรคือ Evil Demon เอ้ย ไม่ใช่ Evil Scary เฮ้ย คืออะไร กูกลัว มันคืออะไรอะเพื่อน มันคืออะไรอะโอ้โห เลื่อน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  อ้าวตาย ไอ้เหี้ยมันมีแบบ พุ่งก็ตืดตืดตืดไอ้เหี้ยแม่งอย่างน่ากลัว ป้อม อย่าดัก เหี้ย ดักทำไม อย่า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 กินผี มันหนีไม่ได้ มันหนีไม่ได้ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มันหาเบิ้ลสองไหม ไม่ใช่ ไอตัวเทพ มึงมาเหมือนอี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 ทิทานอลชูก้า มันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วโอ้ ตัวนี้มันจะมีอีเวนต์เอ้ยมันทำไมมันโดนเนี่ย มาโดนลานโซแล้วทำไมกูโดน ทำไมกูโดนเดี๋ยวกูตะโกนอัดหน้าเลยอะไรอะ แฮมหยับเด้อ โอเค อันนี้แหละที่ที่อันตราย เดี๋ยวกูตะโกนใส่มึงนะ
Yeah, come get some, you frickin' wuss.
คือหลอดเต็มแล้วคือไงอ่ะมันจะตายเกิดได้เหรอ หรือมันจะหายตรงนี้หาย แล้วทำไมตรงนี้มันไม่หายอ่ะ นี่กูจะช่วยเพื่อนยังไงกูกูมองอะไรไม่เห็นเลยกูโดนตบรัวๆเลยโอ้ยกูโดน กูโดนเกลียน มันตัวม่วงแล้ว อืมบอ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 ม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตายกูตาย โอ้โห อันตรายมากแม่บอกตรง ที่จริงมันก็ช่วยเพื่อนได้แหละ ปั๊ม กันดีอ้อ ไม่ใช่กูเป็น เจ๊เอตัวเอง ขั้นแรกเราอันนี้ก่อน เป็นผีมองใจเธอ ดีจ้า เออนิวว่าทำไงอ่ะ ถ้าเกิดเราตบโดนมันใจนี่ด้วยเหรอ กูตะโกนแล้วเฮ้ยทำไม อ้าวกูมึงเข้ามารับแทนกูทำไมวะ เอ้าแล้วกูกดอันนี้คืนทำไมวะเนี่ย เฮ้อ กูเล่นผีไม่ค่อยเก่งอ่ะ อืมโดนแทงเข้าไป โดนต่อยเข้าไปมันมีพุ่งไงตัวนั้น ไอ้เหี้ยตบไม่โดนใครเลยโว้ อืมโดน ทำไมมึงไม่หนีแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งอย่างแหลกอะไอ้คนเนี้ย ไอ้เหี้ยมันแทงไม่โดนน่ะ ฮึ มันยืนทำแอคทำอะไร เฮ้อ มันเหลือเวลา ผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย อืม อืม ยังไงมันก็ใกล้ตายแล้วไม่เป็นไรหรอก ฮึมทางตัน ฮึม เอ้าชนะเฉยเลยเว้ย เข้าไป อุ้ยโหมดพิเศษ คืออะไรล่ะเพื่อน กัน อะไรอ่ะฆาตกรมีปืนเหรอ หรือว่าคือ ทุกคนจะฆ่ากันได้ หรือยังไง ทุกอย่างจะมีปืน ทุกอย่างจะมีปืน ไหน อย่าบอกนะทุกคนมีปืน นั่นไงมีปืนปืนหมดเลย เขาโหมดโหมดต้องจัดการผี โหมดนี้ต้องจัดการผีเฮียโหมดโคตรดีเลยอันเนี้ยรัก อันนี้เราต้องเล่นอันนี้เราต้องเล่น ไปไหนเจ้าผีจ๋า ต่อยแม่งเลย เอา หมดเวลา I make you some happy cookie forever ปั๊มยิงยิงไม่โดนเว้ย เอาเรียกกูยิงมันไม่โดนเด้อ หมายที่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 หมาย เอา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  ไล่ช่วยด้วย โยโยเออเออ เฮ้ยหมดพิเศษ คืออะไรเอ่ยโบนัสลาว วัน โบนคืออะไรอ่ะ เฮียเป็นสองคนด้วย เอา เออคนเอาชีวิตรอดคนเดียว What the hell อะไรวะเนี่ย คืออะไรอะหมดเวลาก่อนเหรอ อ่า วิอะไรสีม่วง คืออะไร ถ้าเกิดกูใส่แล้วกูจะเปลี่ยนผิวสีม่วงเหรอ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูลืมดูแม่งแบบเดินมาหาเลย น้ำยาต่อไม้ห่อทอง แล้วมึงจะไอ้นี่ทำไม ต้ม จ้ะ เฮียสตาร์นากูหมด เฮ้ยมึงก็ช่วยกูดีช่วยกูดี กูตัวหิวบ้านนะอ่ะ ตัวอะไรนี่ ไหนมีอะไรให้ฉัน โอเคอันนี้เลย เล่นระยะไกลเอา ป้อม ยิงไปใส่ใครวะนั่น ทำไร ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมให้ยิงอะคืออะไรอะต้องการอะไร หนีทำไม
Yeah, yeah, get some, you frickin' what?
เออไอ้เหี้ยโดน ปกป้องกูดี ผู้ชายเปล่าปกป้องกู ไอ้เหี้ยยังมันไม่ไปมันไม่ไป มันไม่ไปมันไม่ไปมันไม่ไป มึงก็ช่วยกูดี ปอดเปล่า กูปกป้อง ปั๊ม อืม ปั๊มปั๊มไม่ต้องวาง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 นั่นกูดิ หัวเราะก็ได้มา ปั๊ม
That's gonna be sore tomorrow.
ฆาตกรโดนลุมพิเศษมา มีคาร์บอยไหม <laughs> แม่งมาเป็นอะไรตอนที่แบบ กูตายแน่เลยอ่ะ งั้นกู ต้องมีคะแนนห้าสิบก่อน อย่ามาหากู อย่าทำกู โอ้ยแหลก อย่าทำกู เนี่ยกูมีคะแนนแล้ว ตรงนี้ ทำไมกูอย่า จาก จากผู้ประสบภัย อย่าทำกู อย่าทำกูมันมันรีปืนแล้วโอ้ยโดนได้ไงวะ นี่กูตีไม่โดน ตาย เหลือคนสุดท้าย มา โกโกวาโกซึคิมิสึนิดา อืม เฮียยิงใครยิงใครยิงใคร มึงยิงใคร มาโกโกวาโกซือคิมิสึมิดาเลย แทง อืม เอ้ากูไม่ได้แทงโดนมันนะ มันบอกไม่มีกระสุน <laughs> ต้ม เฮียกูวิ่งไม่ได้
Close enough. Yeah, come get some, you frickin' wuss.
อ้าว